สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่ะ มีพี่หมูนะครับมิสเตอร์เอ็กซ์แล้วก็ผมชิน
ครับ
นะฮะ
วันนี้มาในเวอร์ชันพิเศษหน่อยนะครับที่บอลอาจจะลงเตะน้อย
ครับ
วันนี้เก็บมาฝากสามคู่เลยจัดมาหนึ่งเทปเดียวเลยจบเลยนะครับก็
ครับ
ใช่ครับ
เริ่มจากผมก่อนเลยนะครับในศึกยูโร สองพันสิบหกนัดเปิดสนามนะครับคู่ระหว่างฝรั่งเศสกับโรมาเนียคู่นี้เลยเปิดมานะครับฝรั่งเศสต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับคู่นี้ผมปักใจให้เชียร์โรมาเนียดีกว่านะครับเพราะว่าสถิติส่วนใหญ่เจ้าภาพเปิดหัวยูโรไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็โรมาเนียเป็นทีมที่เก็บรับดีด้วยเชื่อว่าวันนี้น่าจะสู้ได้สูสีกับฝรั่งเศสนะครับถึงแม้ว่าชื่อชั้นเป็นรองเชื่อว่าโรมาเนียแพ้เต็มที่แค่ลูกเดียว
อืม ครับ
อ่ะอ่ะ
อ้าว เอาเอา
ผมเอาอาร์เจนตินากันแล้วกันนะครับ อาร์เจนตินาพบกับปานามาเนี่ยแฮนดิแคปเปิดมาอาร์เจนตินาต่อสองลูกลบสิบเกมคู่นี้ผมยังดูว่าอาร์เจนตินาค่อนข้างจะเหนือกว่าปานามาค่อนข้างเยอะ นัดเนี้ยเมสซี่น่าจะเป็นตัวทีเด็ดของอาร์เจนตินาผมยังดูว่าสองเม็ดมีลุ้นเม็ดที่สามเพื่อกินเต็มเท่านั้นเองครับคู่นี้ยังไงก็ต้องเชียร์ฟ้าขาวรวยแน่นอนครับ
รวยแน่นอนนะฮะ
ครับผมส่วนผมครับก็เหลือคู่เดียวไฟบังคับ
อ่า
นะฮะชิลีกับโบลิเวีย
ครับ
เตะตอนโอ้โหผับเลิกพอดีสะพานควายพี่โอ๊คออกมาจากสะพานควายเจอพอดีเลยคู่นี้เตะพอดี
ต้องดูแน่ครับ
อ้าวก็ชิลีกับโบลิเวียครับ rate เปิดให้ชิลีต่อสองลูกนะครับก็ดูแล้วแม้ว่า rate จะสูงนะแต่ชิลีเนี่ยผลงานระยะหลังก็ไม่ดีเหมือนกัน
ครับ
แพ้มาบ่อยนะครับแต่โบลิเวียเนี่ยพอมันลงจากเทือกเขาของมันน่ะที่ไอความกดอากาศมันสูงๆอ่ะพอลงมาปุ๊บนี่เหมือนเล่นเป็นคนละทีม
ครับ อืม
ไม่ได้เรื่องครับยังไงวันนี้ชิลีคืนฟอร์มสองลูกมีครับรอลุ้นเม็ดที่สามกินเต็มครับ
ครับ
อ่าก็สุดแล้วนะครับสามตัววันนี้นะครับมีโรมาเนีย
ครับ ครับ
มีอาร์เจนตินาแล้วก็มีชิลี
ครับ
ครับผม
นะครับก็กลับมาพบกับรายการเสร็จสร้างบ้านได้นะครับเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะครับจะ
อ่ะ
on air เวลาประมาณบ่ายสามโมงนะครับส่วนตอนนี้ครับผมหมูมิสเอ็กซ์แล้วก็น้องชินต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน